สวัสดีครับ นี่คือรายการ VIP Express News กับผมกล้า กฤศณัฏฐ์ สมจิตรจิรสิน สนับสนุนรายการโดยอัคคีคอฟฟี่และไส้กรอกสำเร็จรูป เค แอล ดี นายสนั่ง อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย เปิดเผยว่าหอการค้าไทยได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครและหน่วยงานภาคีเครือข่าย เปิดตัวระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย อำนวยความสะดวกประชาชนในพื้นที่กรุงเทพได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาล กระจายวัคซีนให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้การสนับสนุนฐานข้อมูลสำหรับพัฒนาระบบหอการค้าไทย สนับสนุนด้านการประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการและภาคีเครือข่ายในการรับลงทะเบียนจองสิทธิ์ฉีดวัคซีน ผ่านร้านสะดวกซื้อประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มเครือเซ็นทรัล กรุ๊ป ร่วมให้บริการรับลงทะเบียนณร้าน Family Mart และ Top Dairy สอง บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน ณ ร้าน Mini Big C บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สาม บริษัท True Corporation จำกัด ร่วมให้บริการณร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น สิทธิผู้ที่สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนไทยร่วมใจมีดังนี้ หนึ่ง อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี สอง อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร สาม ไม่ได้เป็น เจ็ด กลุ่มโรคเสี่ยง และทั้งหมดนี้คือ VIP Express News กับผมกล้า กฤศณัฏฐ์ สมจิตรจิรสิน สวัสดีครับ